ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนนี้จะเป็นไฟพานะครับRGB นะครับมี4ดวง ไฟอาจจะติดไม่ครบทุกหลอดนะครับ อาจจะมีขาดบ้างนะครับ2ตัวนี้นะครับ ดวงละ450ก็พอนะครับผมดวงละ450นะครับ สภาพประมาณนี้สายปลั๊กเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นเก่าเก็บนะครับ ก็อาจจะมีขี้ฝุ่น เยอะนะครับก็ ทำความสะอาดให้บ้างแล้วนะครับ และอีก2ดวงนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับ ขาดบ้างบางหลอดนะครับ ดวงละ450นะครับมี4ดวง นะครับ ราคานี้ขอเป็นราคารับเองก่อนนะครับผม หนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองยะลังกาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับก็ ท่านไหนสนใจนะครับก็โทรมาตามเบอร์ก็ได้นะครับ 0890469860 นะครับหรือ จะเป็นเบอร์ไลน์แอดมาได้นะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับคลิปสั้นๆประจำวันนี้สวัสดีครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ขอขายเป็นงานช่างนะครับ เสียบไฟไม่เข้านะครับตัวนี้